สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะสำหรับวันจันทร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันอังคารและวันพุธเนี่ยอาจจะไม่ได้อัดคลิปเอามีดสวยๆมาให้ชมกันค่ะ เพราะว่ามีมีมีเดินทางไปต่างจังหวัดนะ มีธุระนิดนึงค่ะ เพราะว่าต้องไปอบรมงานประจำก่อนนะคะ ตรงนี้ แต่เดี๋ยววันนี้ก็จะจัดงานมีดสวยๆไว้ให้ก่อนที่จะหยุดกันสองวันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานที่สามารถใช้งานได้จริง สามารถใช้งานหนักได้นะคะ สะดวกสบายได้ทุกรูปแบบทุกรูปทรงกันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเป็นหลากหลายมากๆค่ะ เพราะว่าทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ ของเรานั่นเองค่ะ สำหรับงานมีดเล่มแรกของเราค่ะ ก็จะเป็นทรงมีดอีเนปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทรงมีดอีเนปท้องปิงค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ เจ็ด สันหนา เจ็ด มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วค่ะ และด้าม สี่จุดเก้า นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นใบเปล่านะคะ แต่สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ได้ และด้ามไม้ของเราเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่ หก นิ้ว เจ็ด นิ้ว และก็ แปด นิ้วค่ะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ได้นะ หรือว่า พี พี เอฟ ซี เนี่ยสามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ของเราได้ และก็แจ้งความยาวนะคะ ตรงนี้เพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่สองกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พร้อม พร้อมด้ามไม้ประดู่ปลอกคอเหล็กนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็สามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับเล่มที่สองของเราค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สามกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มไหนที่มีลายเส้นนะคะ ของตลับลูกปืนเยอรมันจะแจ้งภายในคลิปตรงนี้เลย แล้วก็มาต่อกันเล่มที่สามกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สามของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับทางร้านเราเนี่ยไม่มีในส่วนของฝัก พี วี ซี แถมให้นะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่ พี พี เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมในส่วนของฝัก พี วี ซี ได้นะคะ เพิ่มเติมเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และทางร้านเรายังมีมีดที่รับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะ แล้วก็ยังบริการส่งให้ฟรี และก็จะมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทาง การเก็บเงินปลายทางเนี่ยต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเราจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ เพราะว่าเป็นค่าบริการของทางไปรษณีย์ไทยนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อย ห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ก็จะเป็นงานมีดที่อเนกประสงค์มีดลาบได้หรือว่ามีดเพื่อการเกษตรหรือว่ามีดเพื่องานอเนกประสงค์ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับงานมีดพกพาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค ของเราเล่มที่สี่ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ มาต่อกันเล่มที่ห้ากันได้เลยค่ะที่ยังเป็นใบอิเนบอยู่นะคะหรือว่าเป็นมีดพกพามีดเดินป่าตรงนี้ที่มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่เป็นด้ามไม้เนื้อแข็งปลอกคอสแตนเลสนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วสันหนาหกมิลกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วและด้ามหกนิ้วค่ะมาแบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะพร้อมใช้งานด้วยนะคะตรงนี้มากันห้าเล่มค่ะสำหรับงานใบอิเนบของเรานะหรือว่าจะเป็นมีดพกพามีดเดินป่าตรงนี้ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ นั่นเองค่ะมาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่หกตรงนี้ก็จะเป็นบาลังที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ นั่นเองค่ะตรงนี้มี พี่ พี เอฟ ซี หลายท่านถามถึงนะคะสำหรับเล่มที่หกตรงนี้ค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ นิ้วค่ะสันหนาแปดมิลกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วและด้าม สี่จุดเก้า นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะสำหรับบาลังมีดบ้องเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ ของเรานั่นเองค่ะและอีกหนึ่งเล่มตรงนี้ค่ะที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมีดแคมมีดบ้องนะคะวันนี้จัดมาให้กันแล้วนะสำหรับใครที่ถามหาในส่วนของบาลังและมีดแคมค่ะวันนี้จัดมาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับ มีดแคมเล่มที่เจ็ดของเราตรงนี้ค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้วค่ะสันหนาหกมิลกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วและด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะตรงนี้กับทรงมีดแคมมาเซเต้หรือว่าเป็นมีดแคมมีดเดินป่ามีดพกพาได้หมดเลยนะคะตรงนี้เป็นงานมีดบ้องมาสองเล่มค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค ของเราและก็เล่มสองเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เหล็กสปริงนะคะเป็นเหล็กสปริง เอส เค ห้า นั่นเองค่ะเป็นสปริงรถนะคะตรงนี้ก็มี คุณสมบัติที่ค่อนข้างคมนะแล้วก็เนื้อเหล็กเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวหรือว่ายืดหยุ่นได้นั่นเองค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่ายืดหยุ่นแบบนั้นนะคะคือหมายถึงว่ามีดของเราเนี่ยที่สามารถใช้งานฟันไม้ได้นะและก็สามารถตัดเชือกได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานเหล็กสปริง เอส เค ห้า ของเราเล่มที่แปดตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้วค่ะสันหนาเจ็ดมิลนะคะกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นิ้วและด้ามหก นิ้วค่ะมาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะตรงนี้มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่เป็นปลอกคอปลอกคอเหล็กนะตรงนี้มาพร้อมกับการใช้งานได้สะดวกสบายเลยและและในส่วนของฝัก พี วี ซี สามารถเพิ่มเติมได้เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะและเล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราค่ะก็ยังเป็นเหล็กสปริง เอส เค ห้า นั่นเองค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะสันหนาเจ็ดมิลกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วและด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา เก้า ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของงานมีดปลายแหลมกึ่งดาบศอกนะคะ หรือว่าจะเป็นคล้ายๆมีดควานช้างก็ได้แต่แค่เป็นด้ามไม้นั่นเองค่ะ ตรงนี้มาให้ชมครบแล้วทั้งเก้าเล่มทั้งเหล็กทั้งเหล็กสปริง เอส เค ห้า นะคะ ตรงนี้มากันสองเล่มค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปในส่วนของเพิ่มเพื่อน add LINE ใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add LINE ได้เลยค่ะ และก็ยังเข้าไปชมในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลล์มีดดาบไทยก็จะมีรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนให้ดูให้ชมกันนั่นเองค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยนะคะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจเฌอเบลล์มีดดาบไทยและพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันนั่นเองค่ะ